คติธรรมคำสอน พระเกจิอาจารย์ ทางประเสริฐของการดำเนินชีวิต ได้แก่ การวางเฉย ในอารมณ์ทั้งปวง คืออุเบกขา โดยมีความสำนึกว่า อะไรจะเกิด ไม่ว่าดีหรือไม่ดี มันก็ต้องเกิด อะไรจะดับ ดีหรือไม่ดี มันก็ต้องดับ เราจะห้ามไม่ให้เกิด ไม่ให้ดับ ไม่ได้ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม